มีดราม่า actress เป็นไงบ้างคะดีใจไหมดีใจไหมละครเรื่องนี้เราเหนื่อยหนักด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณ Daily News Award นะคะ สำหรับรางวัลนี้นะคะ ขอบคุณจริง ๆ แล้วเนี่ย ยาวหน่อยได้ไหม <laughs> อยากขอบคุณทุก
ได้
ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เลยค่ะ ขอบคุณโอกาสก่อนอื่นเลย ไม่มีโอกาสดี ๆ แบบนี้ก็แอฟก็ไม่ว่าเราจะอยากจะทุ่มเทให้กับงานมากแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสดี ๆ เราก็ ก็จะไม่ได้ทำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณโอกาสดี ๆ แบบนี้นะคะ โอกาสทางการแสดงดี ๆ ที่พี่บอย ถกลเกียรตินะคะ พี่ป้อน นิพนธ์ ผิวเนตรนะคะ มีให้แอฟเสมอมา รวมถึงพี่ต๊ะด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่องวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณ บทค่ะ สำหรับเรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าหัวใจของสงครามสมรสคือบทเลยนะคะ บทและการกำกับนี่ บทโดย เอ่อ จริง ๆ แล้วเนี่ย บทประพันธ์มาจากอาจารย์ไผ่นะคะ เอ่อ จาก เอ่อ คดีรักร้างค่ะ นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นบทโทรทัศน์นะคะ ของพี่เกด ฝีมือการเขียนของพี่เกดพิมดานะคะ แล้วก็ทีมคือ ทุกคนเนี่ย แอฟรู้สึกว่า โอ๊ย เป็นความโชคดีมาก ๆ เลย ได้ร่วมงานกับสุดยอดในทุก ๆ ด้าน รวมถึงสุดยอดการกำกับของพี่สันนะคะ พี่สันศรีแก้วหล่อ ก็เป็นผู้กำกับที่แอฟรักแล้วก็เคารพมาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้พี่สันเนี่ย ก็แอฟคงไม่สามารถเป็นบัวบงกชที่ ที่ลงตัวสมบูรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือลงตัวค่ะ เพราะว่ามากไปพี่สันก็จะแบบตบๆหน่อย แล้วถ้าน้อยไปพี่สันก็จะบอกขอเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยออกมาลงตัวค่ะ
รางวัลนี้ก็คือต่อ
แล้วก็ขอบคุณนักแสดงร่วมทุกๆท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรีนะคะ ตรีพลพัฒน์ที่ดีใจมากๆที่ในที่สุดได้มีโอกาสร่วมงานกับตรีนะคะ รวมถึงพี่ชาคริตด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เวลาพี่คริตเล่นอะไรแอฟก็ แอฟก็อยู่ทั้งในฐานะเพื่อนร่วมแสดงด้วย แล้วก็เหมือนเป็นคนดูด้วย รู้สึก รู้สึก Amazing ทุกครั้งเวลาที่ได้ร่วมฉากกับพี่คริตนะคะ แล้วก็น้องไมค์นะคะ เป้ย แอนนะคะ แล้วก็น้องมะลิ แล้วก็อีกหนึ่งคนสำคัญของแอฟก็คือลูกชายแอฟนะคะ น้องเจ้าคุณค่ะ ถ้าไม่ได้น้องเจ้าคุณก็เช่นเดียวกัน แอฟคงไม่สามารถดึง ดึงอารมณ์ความเป็นแม่ออกมาได้ขนาดนี้นะคะ น้องเจ้าคุณทำให้แอฟรู้สึกว่า โอ๊ย การที่สิ่งที่แอฟเคยกังวลว่าแอฟจะเป็นแม่ของลูกชายได้ไหมเนี่ย เพราะว่าแอฟไม่ค่อยเข้า ยังไม่เคยมีประสบการณ์ว่า เออ การที่จะเข้าถึงลูกชายเป็นยังไง แต่น้องเจ้าคุณทำให้แอฟเข้าใจแล้ว แล้วก็หลงรักค่ะ
แสดงว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่แอฟรักมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มัน ก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีที่มาที่ไปกว่าที่แอฟจะรับละครเรื่องนี้เนี่ยมันก็ ก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่แอฟจะรับเพราะอย่างที่แอฟเคยบอกคือ มีความตั้งใจว่าจะไม่ได้จะไม่อยากเล่นละครแบบผัวเมียตบตีแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอสงครามสมรสมันเป็นมากกว่านั้นจริงๆเรารู้สึกได้เลยเมื่ออ่านบทแล้วเรารู้สึกได้เลยว่า อ่านแล้วเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สะท้อนให้เห็นปัญหาต่างๆในตอนนี้ที่ทุกคนเจอกันอยู่ ไม่ว่าจะแง่มุมไหนไม่ว่าเราจะเป็นจะเป็นแม่จะเป็นภรรยาจะเป็น หรือในฐานะที่เราเป็นลูก ยิ่งโดยเฉพาะเจนแอฟตอนนี้เหมือนกับอยู่ตรงกลางเราต้องทำหน้าที่ทั้งความเป็นแม่และความเป็นลูกในขณะเดียวกัน มันแล้วยังเจอปัญหาต่างๆในชีวิตมากมายเรื่องนี้สะท้อนทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหา ปัญหาชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวสังคม การที่เรา เราตัดคนในสังคมตัดสินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ไปทุกอย่างเลยเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความเท่าเทียม มันทุกๆด้านเลยอะค่ะรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถถกเถียงประเด็นต่างๆได้ในทุกๆวีคเลยมันมันมากกว่าความสนุก ค่ะ
รางวัลเนี้ยจะเป็นแรงผลักดันให้แอฟยังไงบ้าง จากผลงานหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแรงผลักดันให้แอฟเหรอคะ ถ้าให้พูดจริงๆนะคะ ต่อให้ไม่ได้รางวัลก็ผลักดันตัวเองอยู่แล้ว <laughs> นะคะ คือ อยู่มาจนตอนนี้จริงๆอ่ะเหมือนคนคิดว่ายิ่งอยู่ยิ่งง่ายหรือเปล่าจริงๆอีกอีกด้านหนึ่งคือยิ่งอยู่ก็ยิ่งยากเหมือนกันนะคะ มันทุกอย่างหลายๆอย่างเลยดีกว่าที่มันแบบที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องพัฒนาตามตามให้ทันแล้วก็ ยิ่งเรายิ่งเราอยู่นานขึ้นการที่เราจะรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องพิจารณามากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้แอฟค่ะ เมื่อเราตั้งใจทุ่มเทในการทำงานแล้วมีคนเห็นคุณค่าโดยเฉพาะเห็นคุณค่ากับบทบาทที่เราเล่น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทนี้ให้อะไรกับคนดู อย่างน้อยให้ สะท้อนให้เห็นจะดำจะขาว อย่างน้อยให้เขาได้เห็นแง่มุมต่างๆเวลาที่สะท้อนผ่านตัวละครแล้วมันสร้างประโยชน์ตรงนี้แอฟก็มีความสุขแล้วค่ะ
ทีนี้คนก็รอลุ้นบทบาทใหม่ของแอฟแล้วเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบเอ้ยจะเป็นยังไงนะตัวตัวตัวแอฟเองมีในใจบ้างไหมคะว่าแบบอยากเล่นเป็นอะไรแล้วหลังจากเนี้ย
แอบยาก เอาจริง ๆ เมื่อกี้นี้ยังแบบคุยกับพี่เกดผู้เขียนบทอยู่เลยนะคะว่าแอบยากค่ะว่าแบบงานต่อไปนี้เราจะ จะรับยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ลงตัว แล้วเรามีความสุขกับมันจริง ๆ ที่ไม่ใช่แค่เราจะได้ทำการแสดงดีๆ แต่ว่า มันให้อะไรกับคนดูจริง ๆ อย่างที่แอฟบอกคือแอฟเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วว่า เอ้ยเมื่อเรามีปัญหาต่างๆ แล้วเรา แล้วมีคนเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน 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 มันมีคุณค่า อยากทำอะไรที่มากกว่าความสนุกอะ เอางี้ดีกว่า
คุณก็ต้องรอรอลุ้นจากคุณแม่ไปคุณแม่แอฟว่าแบบเรื่องต่อไปเออเรื่องต่อไปจะมีอะไร
ใช่ค่ะ อยากทำอะไรเนี่ยแหละ ไม่สร้างประโยชน์ก็สร้างมิติใหม่แปลกๆไปเลย
อ่า
แนวๆ
ให้เซอร์ไพรส์ไปเลยใช่ไหมแอฟ
<laughs> เซอร์ไพรส์ อ่า
นี่เลยปะ ถามถึงล่าสุดที่ไปงานวันเกิดคุณปู่
ค่ะ
แต่ละคนน่ารักเหมือนกันแบบไป สม่ำเสมอแอฟไปสม่ำเสมอมากเลยในวาระสำคัญของคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเทศกาลต่างๆไปตลอด
ไปตลอดค่ะ ตลอด เพราะถึงไม่ได้มีเทศกาล หมายถึงไม่ได้มีงาน ก็ ก็เจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะ
วันนั้นเป็นยังไงคะบรรยากาศ สนุกสนาน เราเฟิร์สไปไหมคะ
ก็ปกติค่ะ เวลาอยู่กันเยอะๆก็สนุกสนานปกติค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะก็มีแบบรุ่นเล็ก <chuckles> ที่แบบว่าจะสร้างเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ทุกคนก็สนุกสนานค่ะ
ปีปีมีอะไรพิเศษให้คุณปู่ไหมคะอ่า
<laughs> มีอะไรพิเศษเหรอ ก็สำหรับเขาก็มีความรักและความเคารพเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ อ่า อาจจะเป็นช่วงนี้เขาเดินสายแข่งอยู่ แข่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ ก็อยากให้คุณปู่ภาคภูมิใจ
คุณปู่ว่าไงบ้างพอเห็นหลานโตทุกวันแล้วก็มีแบบทำโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs>
ได้ยินชมบ้างไหมว่าแบบเอออะไร
อ๋อ ชมค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจค่ะ คุณปู่ท่านก็ ก็ให้กำลังใจปีใหม่เสมอค่ะ แล้วก็ให้ความ ให้ความยังไง ให้ความเชื่อมั่นในตัวปีใหม่ตลอดมาค่ะ
อย่าง moment ที่แบบปู่กับหลานเขาคุยกันเราเคยแอบฟังไหมว่ามันเขาคุยอะไรกันบ้างไหมอะไรเขาอ้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีทุกโหมดค่ะ ทั้งอ้อนทั้งตลกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันค่ะ เพราะว่าบางทีถึงแม้จะไม่ได้เจอ ก็ ก็มีโทรคุยหรือกับแอฟเอง บางทีแอฟไม่ได้แบบติดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดวันไหนแอฟไม่ได้เข้าไป แต่ปีใหม่เข้าไปก็ ก็โทรคุยหรือก็ไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือติดต่อกันเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ
ขออนุญาตค่ะ อีกหนึ่ง moment ที่หลายคนก็แบบว่าเออมันก็เป็น moment ที่น่ารักที่เราต้องเป็น แล้วก็มีน้องไมค์กับมายด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ
เห็นคอมเมนต์เยอะไหมคะ
ตายแล้ว นี่ไม่ได้เตรียมมาแต่เรื่องการแสดงเลยนะเนี่ย
อ่า อ่ะงั้นเราแสดงต่อเลย เห็น moment ที่หลายคนชื่นชม
นะ ค่ะ เออ จริง ๆ ตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ ก็คิด มันก็ ก็ ก็ไหล ๆ ไปตามธรรมชาติ ค่ะ ไม่ ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ ที่ได้ ได้เจอ ได้ ได้แบบร่วมเฟรมกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วมีโอกาสได้แบบทักทายทักทายบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ หมาย หมายถึงว่าก็ทักทายปกติ แต่ว่าไม่ ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าแอฟโอเคใช่ไหมคะการเจอกันการอะไรอย่างเงี้ย
โอเคสิ คะ <chuckles> ไม่ ไม่มีเหตุผลอะไรที่แอฟจะไม่โอเคค่ะ
แต่บางคนแบบชื่นชมแบบว่าเป็น moment ที่ดีมากคือเอาจริงๆ หลายๆคนอาจจะแบบอะไรประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ก็ตามธรรมชาติค่ะ
แสดงว่าก็สามารถแบบสมมติว่าถ้าเกิดในอนาคตมีงานของครอบครัวต้องเจอกันอีกเราก็เจอได้ใช่ไหมคะ
แอฟไม่เคยมีปัญหาใด ๆ อยู่แล้วค่ะ หมายถึงว่ายิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานของที่บ้านคุณปู่สงกรานต์ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ถ้ามีโอกาส ถ้าไม่ได้ติดงานก็ไปร่วมเสมอค่ะ
เรื่องนึงให้กำลังใจให้กำลังใจนะที่เป็นอะไรบ้างช่วงนี้แบบเหมือนนะก็เจอมรสุมหลายเรื่องเลยอย่างเงี้ยค่ะทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยปกติรู้สึกไหมเราเป็นห่วงนะ
เป็นห่วงค่ะ ยิ่งตอนที่ ที่เห็นข่าวว่าพี่นัท เอ่อ ไม่สบายนะคะ ก็เป็นห่วงค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกัน หรือว่าคุยกันส่วนตัวยังไม่มีโอกาสค่ะ แต่ว่าก็คอยนั่นแหละค่ะ ตามไอจีค่ะ ก็ ก็คอมเมนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามไอจี
ก็อย่างโพสต์ล่าสุดของนะหลายคนก็แบบเป็นห่วงว่าแบบเหมือนกำลังแบบอยู่ในช่วงภาวะอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแอฟไปส่งหัวใจให้
ก็แอฟก็คงเป็นหนึ่งในแฟนคลับ แล้วก็หนึ่งในทุกๆคนที่ ที่รักพี่นัทอะนะคะ ก็อยากส่งอะไร อะไรยังไงไม่รู้เลย แต่ว่าที่แน่ๆก็แค่อยากบอกว่ารัก แล้วก็เป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะ อ่า เรื่องของสุขภาพอันเนี้ย อันเนี้ยที่พี่นัทมีแน่ๆ อันนี้ก็ ก็อยากให้พี่นัทสุขภาพแข็งแรงค่ะ เพราะพี่นัทก็ทำงานหนัก แต่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ จะร่างกายหรือจิตใจอะไรแอฟเชื่อว่าพี่นัทผ่านไปได้ พี่นัทเป็นคนเก่งและเข้มแข็ง
เอาไว้ปีใหม่